เอนเสจ้อเธอพอนงน้ยิง<ธ>กล้แล้วครเธอเอ,อ้ยเรอเข้ามาทาไม <laughs> อันนี้ห้องนอนเข้ามาได้มันเป็นห้องนอนสำหรับผู้หญิงกายพี่เป็นชายกายพี่จะเป็นชายใอพี่เป็นผู้หญิงที่อยู่ได้เอ้ย <laughs> ไม่ไมบอบกายเป็นชายใจมันอยู่ที่ใครอะ <laughs> อยู่ที่เธอ <laughs> เฮ้ยอย่าเพึ่งพี่ขึ้นก่อนโอเคมาหนูขึ้นปึ๊บไดละป่มึงลืมขึ้นรถเอาดีๆโอ้โหอ่ะมันเหนื่อยกูต้องไปดีดอัดจะได้ขึ้นใหม่จะไหนไปเร็ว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 โอ้ย เฮ้ยพูดอะไรอะมาเป่าทัเมอว่าอะไรมาร์ฟี่เธอไม่ได้หมายถึงเธอไม่ได้หมายถึงเธอโอเคครับเธอกลมีหนูไปในเรื่องของหนูกรบพี่อ่ะดาพังไ

ให้ใครให้พี่บ๊อบบี้ได้เปล่าเนี่ยอะไรพี่บ๊อบมีอะไรคาขอบคุณขอบคุณไอ้ลูกสุกน้องประตูเงินประตูทองน้องดูทางในจะเสีใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหาหัวนางแม่ผิวสีใทยจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้โยกขันมา